กินเมื่อเช้ามาเท่าไหร่เนี่ย
มาเกินสี่ปอนด์นะ
ร้อยสิบสองอาจารย์เวีย
ใช่ครับ
วันนี้แล้วฝนฝนมันตกเยอะมากเลยที่นู่นแล้วลำบาก
แล้วทำไม อ่า ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ซ้อมไม่ดีน้ำหนักเยอะไม่ใช่นะฝนตกนะ
ไม่ใช่ฝนมันตกไม่ได้ทำ
อ่า แล้วสุดท้ายทำเหลือเท่าไหร่
ทำเหลือเจ็ด
ตอนแรกมันทำเหลือร้อยสิบแล้ว
อ่าฮะ
กะว่าเดี๋ยวก็สบายมาแล้วไม่รู้เป็นยังมันขึ้นมานั่นเลย
อ่า แล้วสุดท้ายทำไปเหลือเท่าไหร่
ขึ้นมา
ทำไปเหลือสิบเจ็ด
ร้อยเท่าไหร่นะ
ทำสุดท้ายสุดท้ายก็เสร็จเลยครับร้อยเก้า
เหลือร้อยเก้าร้อยเก้าร้อยเก้า
ร้อยเก้า
ครับ
แล้วอ๋อเมื่อเช้าแสดงว่าทำสุดท้ายเหลือร้อยเก้านะ
ร้อยเก้าร้อยเก้า
สรุปว่าน้ำหนักดีสุดตอนนี้เท่าไหร่
ก็ประมาณ น้ำหนักปล่อยๆครับ
ไม่อยากชกเวทไหนดีสุด
ประมาณร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองนี่ครับ
สิบเอ็ดสิบสองแล้วนะอันนี้เวทเดิมขึ้นมาจากเวทเดิมปะ
ขึ้นมาครับ
ขึ้น
ขึ้นมาเหรอ
ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองวันนี้ต่อยร้อยเก้า
เด็กมันมันกำลังโตด้วย น้ำหนักปล่อยมันห้าห้าแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
วันนี้ต่อยร้อยเก้าแล้วได้น้ำหนักด้วยหนึ่งปอนด์
ใช่ครับ
อืม
นั่นแหละเขาต่อให้เราร้อยเก้าร้อยแปด
อ๋อไฟหน้าก็น้ำหนักนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วต้องไปขึ้นไปสักร้อย
ใหญ่ขึ้นใช่ไหมโตโตขึ้นเนาะ
ใหญ่ขึ้นเนี่ย ขามันใหญ่
วันนี้ทำไมเกมมันจบ จบยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ยังไม่รู้เหรอ
ยังไม่รู้เหรอเราทำอะไรเขาน็อกเนี่ยเรารู้ไหมเราต่อยท้องยังรู้ใช่ไหม
ทำต่อยท้อง ใช่ครับ
เออ คิดไหมว่าแบบต่อยไปจังหวะนั้นคิดว่าเขาจะหล่น
ก็ไม่คิดว่าจะหล่นนะคิดว่าเขาจะทนได้ครับ
เต็มหมัดไหมถามก่อน
เต็มหมัดครับ
จังหวะมันโดนเข้าจุดสำคัญลิ้นปี่มันก็นั่น
อืม เมื่อกี้ขึ้นไปบนล็อกรับอาชีพมาเท่าไหร่ครับ
เหมือนหนึ่ง
หมื่นหนึ่งวันนี้โดนอาวุธอะไรคู่ชกยัง
โดนหมัดนิดหน่อย
อืมมีอาการอะไรไหมเราอะ
ไม่ครับ
ไม่มีเจ็บเจ็บไหมเนี่ย
ไม่ครับ
กลับไปซ้อมต่อเลยไหม
พักก่อนสักสองสามวัน
เฮ้ยครับ
มันชนะอย่างนี้ก็พัก